สวัสดีครับสำหรับคลิปตัวต่อไปนี้นะครับจะเป็นคลิปรวม ก็จะเป็นคลิปตัวที่สามถึงตัวที่ห้านะครับ จะเป็นเรื่องงานถอด ถอดแบบงานผิวพื้นนะครับถอดแบบงานฝ้าเพดานและถอดแบบงาน ผิวพื้นบันไดนะครับทีเดียว สาม สามตัวเลยอยู่รวมอยู่ในคลิปเดียวกันนะครับ ทีนี้ ผมขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับสำหรับผู้ที่ สนใจสั่งซื้อโปรแกรมนะครับก็ โทรมาได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นด้านหน้านี้นะครับแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ตัวนี้นะครับก็อาจจะ ไลน์ ไอ ดี มาคุยกันก่อนนะครับสอบถามราคา นะครับ เดี๋ยวนี้ รวดเร็วครับภายในสิบนาทีหลังจากคุณสั่งซื้อเข้ามาเนี่ยก็จะได้โปรแกรมไปใช้แล้วนะครับ ก็ดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยนะครับภายในสิบนาทีนะครับ สนใจฝึกอบรมนะครับท่านใดที่สนใจฝึกอบรมก็ได้ที่บริษัท Two Part Training Center นะครับ ก็เบอร์โทรติดต่อนะครับสำรองที่นั่งนะครับ พร้อมกับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ตอนนี้ของเราจะอบรมเป็นแบบออนไลน์นะครับ ซึ่ง เราจะใช้ตัวโปรแกรม Microsoft Teams นะครับในการอบรม นะครับ แล้วท่านใด สนใจที่จะ ดูโปรแกรมในการฝึกอบรมนะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์ที่ด้านล่างนะครับที่ผมแนบมาให้นี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูตัว โปรแกรมกันนะครับ มาดูตัวแรกเลยนะครับเป็นงานถอดแบบ งานผิวพื้นนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัว ตัวโปรแกรมนะครับ ครับตัวนี้เราก็จะเห็นนะครับ มีชีตอยู่ด้านล่างนะครับ ครับแล้วก็คลิกไปที่งานผิว ถอดแบบงานผิวพื้นนะครับตัวนี้จะง่ายๆสั้นๆนะครับ มันมีเงื่อนไขอยู่นิดหนึ่งเวลาตอนคิดพื้นนะครับก็ให้ท่านคิดทีละเบอร์นะครับแล้วก็เอาข้อมูล ออกไปใช้นะครับ สมมุติว่า ถ้าท่านคิด เอฟ หนึ่ง นะครับท่านก็คิด เอฟ หนึ่ง ไปก่อนนะครับ แล้วค่อยมาทำเบอร์ต่อไปค่อย มาทำใหม่นะครับคิด เอฟ หนึ่ง ไปให้เสร็จเสียก่อนนะครับ ครับสำหรับงานถอดแบบผิวพื้นนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะหาแค่พื้นที่กับบัวเชิงผนังเท่านั้นนะครับ นะครับ สมมุติว่า เรามี ที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าให้คิดทีละเบอร์นะครับ นะครับ สมมุติว่าเรามีห้องอยู่ห้องหนึ่งนะครับ กว้าง สาม เมตรนะครับ ยาว สี่ เมตรนะครับ เวลาเราป้อนเราจะป้อนยังไงตัวนี้เดี๋ยวเราลบตรงนี้ออกก่อนนะครับลบออกไปก่อน นะครับ พื้นเบอร์ เอฟ หนึ่ง นะครับ กว้าง สาม เมตร ยาว สี่ เมตรนะครับ ทีนี้ถามว่ามันมีบัวขวางไหมมีประตูอะไรขวางไหมนะครับเพราะว่าเราจะเอาความกว้างของประตูเนี่ย นะครับไปหัก ไปหักบัวรอบห้องออกนะครับบัวเชิงผนังรอบห้องออกนะครับ อย่างนี้สมมุติว่ามันมีมีประตูขวางอยู่ก็แล้วกันนะครับ ประตูกว้างสักสามเมตรนะครับขวางอยู่ นะครับในห้องไม่รู้ละจะเป็นตำแหน่งไหนก็ได้นะครับสามเมตรนะครับ แล้วก็ ถ้ามีบัวเชิงผนังให้ใส่หนึ่งนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ใส่ศูนย์ไปนะครับ โอเค แล้วก็เสร็จแล้วทำการประมวลผลนะครับ ครับมันก็จะได้ค่า พื้นที่ออกมานะครับ แล้วก็ บัวเชิงผนังทีนี้มาดูตัวต่อไปในพื้นเบอร์เดียวกันนะครับสมมุติว่ามีขนาดอื่นนะฮะสมมุติว่ามีขนาด ห้า เมตรคูณหกเมตรนะครับ ห้า เมตรคูณหกเมตรนะครับ มี ประตูไหมครับสมมุติว่ามีประตูขวางอยู่ประมาณสัก เมตรห้าสิบนะครับมีประตูขวางเมตรห้าสิบนะครับ ในห้องนั้นนะครับ มีบัวด้วยนะครับก็ใส่หนึ่งลงไปนะครับ แล้วเราก็ทำการประมวลผลออกมานะครับ มันก็จะได้ พื้นที่มานะครับพร้อมกับ บัวเชิงผนังนะครับ สมมุติว่าเรามีเบอร์อื่นอีกนะครับ พื้นขนาดอื่นอีกนะครับก็เบอร์ เอฟ หนึ่ง เหมือนกันนะครับ ก็ให้ใส่ไปสมมติว่ามีขนาดสามเมตรคูณด้วยสี่เมตรห้าสิบ นะครับ มีประตูขวางไหมสมมติว่ามีขวางอยู่ประมาณเมตรห้าสิบเหมือนกัน นะครับ มีบัวเชิงผนังนะครับก็เสร็จ ทำการประมวลผลนะครับหลังจากที่เบอร์พื้น เอฟ หนึ่ง หมดแล้วนะครับเราก็ทำให้ให้ให้ทำการรวมปริมาณของมันออกมานะครับ รวมปริมาณ นะครับปุ๊บมันก็จะออกมาให้นะครับทั้งเผื่อวัสดุให้นะครับตรงนี้ก็จะเผื่อประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่าที่เราบอก นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เผื่อ สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน นะครับก็จะได้เป็น งานพื้นออกมานะครับเบอร์ เอฟ หนึ่ง ทั้งหมดเลยสมมุติว่าเราหมดแล้วนะ ก็ ห้าสิบหกจุดหกหนึ่ง นะครับแล้วก็ได้ความยาวบัวนะครับออกมาประมาณ สี่สิบห้าจุดเก้า เมตรนะครับโอเคครับสำหรับงานพื้นก็มีอยู่แค่นี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปเลยนะครับเป็นงาน ฝ้าเพดานนะครับ โอเค ครับตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นงานถอดแบบงานฝ้าเพดานนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ตัวโปรแกรมกันเลยนะครับ ครับเราก็มาดูมาคลิกที่ชีตงานถอดแบบงานฝ้าเพดานนะครับ โอเค ก็ลักษณะก็จะคล้ายๆกับพื้นเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้มันจะมีฝ้าที่ drop ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะ drop ขึ้นหรือ drop ลงก็แล้วแต่นะครับถ้า ความลึกของการ drop เนี่ยไม่ถึงหนึ่งเมตรนะครับเขาก็ จะเอาความยาวรอบส่วนที่ drop นะครับ คูณด้วยหนึ่งตารางเมตรไปเลยนะครับสมมุติว่า ไอตัวรอบ drop ยาวสิบเมตรนะครับ ก็คือเขาก็คิดเป็นสิบตารางเมตรไปเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นความยากของงานที่จะต้อง drop ลงมานะครับส่วนไอตัวพื้นที่นั้นก็เท่าเดิม นะครับแล้วก็มาบวกกับไอตัว drop เข้าไปนะครับ ในในในโปรแกรมเราก็จะทำการคิดให้แบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูครับวิธีการป้อนข้อมูลป้อนยังไงนะครับ จากรูปข้างล่างเนี่ยนะครับ ดูป้อนตามรูปตัวอย่างก่อนกันแล้วกันสามเมตรคูณสี่เมตรนะครับ มีช่วง drop เมตรสี่สิบกับ กว้างยาวสองเมตรสี่สิบนะครับ ลบตัวนี้ออกไปก่อนนะครับลบออกลบข้อมูลออกไปก่อนนะครับ โอเค มาดูนะครับ ฝ้านี่เราก็ควรจะคิดทีละเบอร์เหมือนกันนะครับ คิด ซี หนึ่ง แล้วก็ค่อยมาพอ ซี หนึ่ง หมดเราก็เราก็มาคิด ซี สอง ต่อหรือ ซี สาม ซี สี่ ไปเรื่อยๆนะครับ สมมุติว่า จากตัวอย่างเนี่ยกว้างสามยาวยาวสี่นะครับแล้วมี drop เมตรสี่สิบกับสองเมตรสี่สิบนะครับ โอเคเราก็มาดูนะครับป้อนค่า ซี หนึ่ง ลงไปนะครับ กว้างสามเมตรนะครับยาวสี่เมตรนะครับ ส่วนที่ drop ก็คือเมตรสี่สิบ ยาว สองเมตรสี่สิบนะครับ นะครับ โอเคมีความกว้างประตูอะไรขวางไหมถ้าไม่มีก็ใส่ศูนย์ไปนะครับ โอเค นะครับแค่นี้เองครับป้อนฝ้าเพดานนะครับ เราก็ทำการประมวลผลออกมานะครับ อ่าก็ได้แล้วครับสมมุติว่ามีตัวต่อไปก็เป็น ซี หนึ่ง เหมือนกันนะครับแต่ขนาดมันอาจจะเปลี่ยนไปอาจเป็น สี่เมตร ห้าเมตรนะครับ ส่วนที่ drop ผิด ห้าเมตรนะครับส่วนที่ drop มีไหมถ้าไม่มีแล้วก็ใส่ศูนย์นะครับใส่ศูนย์นะครับ โอเคแล้วก็ทำการประมวลผลนะครับ โอเค นะครับ ทีนี้ตัวต่อไปนะครับสมมุติว่าเรามี ซี หนึ่ง อีกขนาดหนึ่งนะครับ อีกห้องหนึ่งนะครับ กว้างสามเมตรห้าสิบนะครับ ยาวหกเมตรนะครับ drop ไม่มีนะครับ โอเคจบแล้วนะครับ เราก็ทำการประมวลผลนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการรวมปริมาณออกมานะครับ นะครับ ก็จะได้ ผลสรุปออกมานะครับ รวมทั้งเปอร์เซ็นต์การเผื่อให้นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ เราก็เอาข้อมูลนี้ไปกรอกลงในตาราง บี โอ คิว นะครับ ว่า ซี หนึ่ง เราได้แล้วเท่าไหร่ ต่อไปเราก็มาทำ ซี สอง นะครับ พอ ซี สอง ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมาลบข้อมูลพวกนี้ออกก่อนนะครับ ก็โดยการกดปุ่มลบข้อมูล แล้วก็ข้อมูลนี้ก็จะหายไปนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาทำ ซี สอง มีพื้นที่เท่าไหร่เราก็ใส่ไปนะครับ โอเคครับ สำหรับงานฝ้าเพดานก็มีอยู่แค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปเลยนะครับ งานผิวพื้นบันไดนะครับ ครับเราก็มาดูตัวต่อไปนะครับ เป็นงาน ถอดแบบงานผิวพื้นบันไดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวโปรแกรมนะครับ นะครับ เราก็จะเห็นชีตอยู่ด้านล่างนะครับ ดูงานผิวพื้นบันไดนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ ทีนี้ มันมีข้อมูลเก่าที่คาอยู่นะครับ เราก็ลบออกซะ นะครับ ก็ลบออกไปก่อน นะครับ ทีนี้ การคิดงานผิวพื้นบันไดเนี่ยนะครับ เขาจะคิดไม่เหมือนกับงานราชการนะครับ ผู้รับเหมานะครับ ผู้รับเหมาเขาจะคิดเอาความเอาจำนวนขั้นเนี่ย จำนวนขั้นมีกี่ขั้นนะครับ สมมุติในนี้มันมีห้าขั้นใช่ไหมครับ คูณด้วยความกว้างก็จะเป็นพื้นที่ออกมาเลย นะครับ โดยไม่สนว่าจะ กว้าง ลูกตั้งลูกนอนบวกกันแล้วเท่าไหร่นะครับ เขาจะคิดเป็นหนึ่งเมตรไปเลยนะครับ คูณด้วย ความกว้างแล้วก็คูณด้วยจำนวนขั้นนะครับ ทีนี้แล้วก็ ส่วนงานราชการเนี่ย เขาจะใช้แบบคลี่คือสมมุติลูกตั้งเท่าไหร่นะครับ ยี่สิบ แล้วก็ลูกนอน สามสิบ ราชการก็จะคิดแค่ ห้าสิบ คูณด้วยเมตรยี่สิบนะครับ แล้วก็คูณด้วยจำนวนขั้นขึ้นไป นะครับ ราชการก็จะคิดกันแบบนี้นะครับ แต่ สำหรับผู้รับเหมาแล้วเนี่ย จะคิดกันแบบนี้ผมก็เลยเอาแบบผู้รับเหมาคิดกันแล้วกันนะครับ โอเค แล้วเวลาการคิด คิดพื้นนะครับ ก็ให้คิดเป็นทีละเบอร์เหมือนกันนะครับ บันไดตัวหนึ่งถ้ามีพื้นนะครับ อาจอาจจะแต่ละตัวเนี่ย อาจจะเป็น เอส ที หนึ่ง เอส ที สอง เนี่ยพื้นอาจจะคนละอย่างนะครับ ก็แยกกันคิดนะครับ แล้วก็คิดออย่างสมมุติตัวนี้นะครับ เราสมมุติว่าให้เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ เป็น เอฟ หนึ่ง กว้างเท่าไหร่นะครับ มาดูที่เรากรอกข้อมูลนะครับ กว้างเมตรยี่สิบนะครับ เราก็ใส่เมตรยี่สิบลงไปนะครับ มีจำนวนขั้นลูกนอนนะครับ นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ตัวนี้ไม่นับนะครับ เอาแต่เฉพาะลูกนอนก่อน ลูกนอนทั้งหมด ห้า ขั้นนะครับ แล้วก็จมูกบันไดถ้ามีใส่หนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีให้ใส่ศูนย์นะครับ ถ้ามีมีใส่หนึ่งไม่มีใส่ศูนย์นะครับ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ทำไงครับ จะดูว่ามันมีกี่ชุด สมมุติว่าเป็นบ้านสองชั้นนะครับ อันนี้คือบันไดขึ้น ชั้น ชั้นสองนะครับ ก็จะมี ขึ้นพับหนึ่งนะครับ แล้วก็ขึ้นต่ออีกทีหนึ่ง พอขึ้นไปปุ๊บไปเจอชานพักนะครับ แล้วก็จะมีขึ้นอีกทอดหนึ่ง ก็เท่ากับว่าตรงนี้ก็จะมีสองชุดนะครับ มีชุดตรงนี้กับชุดที่ที่ขึ้นไปนี่อีกชุดหนึ่งก็เป็นสองชุดนะครับ โอเค แล้วก็ใส่สองชุดลงไปนะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับ มาดูชานพักนะครับว่ากว้างเท่าไหร่ชานพักเดี๋ยวนี้ ระบุให้กว้างเมตรสี่สิบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะมีขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันก็ต้องยาวมานี่ใช่ไหมฮะ ยาวอีกประมาณเมตรยี่สิบนะครับ อาจจะเว้นตรงกลางไว้หน่อย นะครับ ประมาณ สิบเซน นะครับ โอเค ก็เป็นกว้างชานพักก็จะกว้างเมตรสี่สิบแล้วก็ยาวประมาณสองเมตร สองเมตรห้าสิบ นะครับ อ่าเราก็ใส่ไป ทีนี้บันไดจากขึ้นชั้นหนึ่งถึงชั้นสองเนี่ยชานพักก็ต้องมีแค่ชุดเดียวแผ่นเดียวนะครับ โอเค เราก็ทำการประมวลผลออกมานะครับ นะครับ ประมวลผลออกมา ทีนี้เรามีบันไดอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นพื้นเบอร์เดียวกัน เราก็สามารถที่จะป้อนได้นะครับ ป้อนเสร็จแล้วก็ทำการประมวลผลนะครับ มีอีกตัวหนึ่งพื้นเบอร์เดียวกันนะครับ อาจจะคนละขนาดก็แล้วแต่ เมื่อเราป้อนข้อมูลไปตามนี้เสร็จปุ๊บ ก็ทำการประมวลผลนะครับนี่ผมสมมุติให้ดูนะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย ก็ทำการรวมปริมาณงาน สมมุติว่าพื้นในตัว เอฟ หนึ่ง หมดไปแล้วนะครับ เราก็รวมปริมาณงานนะครับปึ๊บออกมานะครับ ก็จะได้พื้นที่ของ เอฟ หนึ่ง นะครับ ที่เป็นผิวบันไดนะครับ แล้วก็จมูกบันไดนะครับ โอเค ก็งานฝ้าเพดานก็มีอยู่แค่ไอ้งานงานผิวพื้นบันไดนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ถ้าท่านจะเก็บข้อมูลท่านก็เก็บไปนะครับ แล้วก็เซฟเก็บไว้นะครับ แล้วก็ท่านจะมีสมมุติว่าท่านจะทำพื้นเบอร์ใหม่นะครับ บันไดตัวใหม่ที่พื้นคนละเบอร์ ก็ต้องลบข้อมูลนี้ทิ้งก่อน แล้วก็พอลบกดปุ่มลบข้อมูลเสร็จปุ๊บค่อยมาใส่เป็นอาจจะเป็น เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ ไปนะครับ โอเคสำหรับงานบันไดก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปพบกันในคลิปถัดๆไปนะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สาม คลิปนะครับ งานถอดแบบงานผิวพื้น ถอดแบบงานฝ้าเพดาน แล้วก็ถอดแบบงานผิวพื้นบันไดนะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่ สาม ที่ สี่ แล้วก็ที่ ห้า นะครับ ก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับ ก็สำหรับโปรแกรม Qwik Estimator สี่จุดศูนย์ นะครับ โปรแกรมถอดแบบประมาณราคางานตกแต่งภายในนะครับ ถ้าท่านสนใจที่จะสั่งซื้อโปรแกรมนะครับ ก็ตามที่เบอร์นี้กันแล้วกันนะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ถ้าสนใจฝึกอบรมก็ติดต่อไปได้เลยนะครับ ที่บริษัท ทูพัท แล้วก็เบอร์โทรติดต่อพร้อม ไลน์ ไอ ดี นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ